สุดท้ายผมก็โดนนะครับผมนะ โอ้โฮ นาน ๆ จะโดนสักทีก็มาแชร์ประสบการณ์สักหน่อยนะครับผม ตรงนี้นะครับก็แปลก ๆ ตั้งแต่แรกแล้วนะครับ แปลก ๆ ยังไง ก็คือว่าชื่อลูกค้า อะไรอย่างเงี้ยครับผม มัน ส่อ มันส่อ แต่ว่า เอ่อ ผมก็ไม่ได้มาโทรมาบอกร้านนะครับว่าให้โทรหาก่อนนะครับ นี่มันส่อแววแล้วนะครับ แต่ว่าผมที่ไม่ค่อยเอะใจอีกทีหนึ่งก็คือตรงเนี้ยครับ นี่คือหมู่บ้านจริง ๆ นะ หมู่บ้านจริง ๆ นะ อ่า แล้วก็ในหมู่บ้านนี้ก็มี เอ่อ คนสั่งเยอะครับนะ ก็เลยไม่ค่อยได้เอะใจ ลูกค้าอาจจะแต่ง อ่า ตั้งชื่อแปลก ๆ อะไรอย่างเงี้ย ที่ส่วนใหญ่ที่ เอ่อ ไม่ไปบริษัทนะครับ บริษัทอยู่สาทรนะครับ แต่แถวสาทรแล้วกันเนาะ ไม่ได้ อ่า เจาะจงขนาดนั้นเห็นไหม ขนาดผมอยู่ปริมณฑลเนี่ย เนี่ยเห็นเปล่าครับยี่สิบ
มุ่งหน้าทางตะวันตกเฉียงเหนือไปตามถนนเพชรเกษม หกสิบเก้า เข้าสู่ถนนเลียบคลองภาษีเจริญฝั่งเหนือ
นะ ยี่สิบสอง กิโลประมาณเนี้ยนะครับนะ ก็บริษัทก็อยู่ในแถวเนี้ยครับผม เอ่อ คนที่ขับปริมณฑลนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ ศาลายาเอย โอ้โฮ ไม่ต้องศาลายาหรอกครับ แถว ๆ เนี้ยครับ หลักสอง หนองแขม หนองค้างพลู อะไรอย่างเงี้ย ถ้าโดนไม่เกิน เอ่อ สามร้อยสี่ร้อย ก็ไม่มีใครไปอะครับ รับจบกันเองทั้งนั้นครับ รับจบกันเองนี่คือติดต่อเจ้าหน้าที่ ติดต่อพนักงานแล้วนะครับ ซี เอส เรียบร้อยแล้วว่า อ่า ลูกค้าไม่มีตัวตน หรือว่า อ่า ติดต่อลูกค้าไม่ได้จริง ๆ ภายในเวลา สิบ นาที อย่างเงี้ยครับผม นะ คือเรียกห้วน ๆ ว่า อ่า จบ <chuckles> รับจบไว้เอง ก็คืออย่างงั้นแหละครับผม รับสินค้าไว้เองนะครับ นะ ก็คลิปนี้เอาไว้แชร์กัน
การฝากหมายเลขโทรกลับ Welcome to call back service. For English, please press two.
อา น่าจะใช่แล้วแหละ อ่า รบกวนรอต้นทาง สิบ นาทีตามเงื่อนไขครบแล้ว ไม่มีเจ้าหน้าที่หรือลูกค้าประสานงานมา แจ้งกับเจ้าหน้าที่อีกครั้ง มีข้อมูลด้านใดช่วยเหลือได้ไหมคะ ยังอยู่ในการสนทนาหรือไม่ครับ ผมก็อยู่เนี่ยแหละครับ คุณตอบช้า ช้ามาก ๆ นะครับผม ทักไปตั้งแต่ เก้าจุดสอง อ่า สองสี่ นะครับ เห็นเปล่า คือเราก็อยู่นั่นแหละ โอ้โฮ ตอบช้านิดตอบช้าหน่อยไม่ได้เลยครับ โอเคครับผม เดี๋ยวรอก่อนแล้วกัน สิบ นาที สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมเอกชัยจากฝ่ายบริการลูกค้าไลน์แมน
อา ครับผม อ่า พูดอยู่ครับ
ครับสวัสดีครับมีการขอรับมีการแจ้งในส่วนของ แชทไม่ส่งสัญญาณ อาร์ เจ็ดศูนย์เก้าสี่หนึ่งห้าเจ็ดสาม
อา ครับ
จะเป็นบะหมี่เกี๊ยวข้าวหมูแดงหมูกรอบที่สี่แยกคลองขวาง
ครับผม
ส่วนไป ลูกค้าเขายังไม่ติดต่อกลับมาถูกต้องไหมครับ
อ่า ยังไม่ติดต่อเลยครับผม
ครับรับทราบครับแล้วในส่วนของครับในส่วนของอาหารทางร้านเขาสามารถรับสินค้าคืนได้ไหมครับ
เดี๋ยวไปวางก่อนก็ได้ครับ อ่า ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมรับ รับไว้เองครับผม
รับรับทราบครับเดี๋ยวในกรณีดังกล่าวนะครับทางเจ้าหน้าที่ขออนุญาตเป็นการ แต่ว่าทางเจ้าหน้าที่จะขออนุญาตทำการแก้ไขในระบบให้นะครับพอดีคุณลูกค้าเขามีการจ่ายส่วนลดเข้ามาเดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่จะเพิ่มส่วนต่างให้นะครับก็คือที่ตรวจสอบลูกค้าเขามีส่วนลด สี่สิบเจ็ด บาททางเจ้าหน้าที่จะเพิ่มส่วนต่างให้อีกสักสักครู่นะครับจะเป็นจำนวน ยี่สิบแปด บาทหลังจากที่มีการแก้ไขราคาค่าขนส่งแล้วทางคุณคนขับสามารถกดจบงานได้ตามปกติเลยนะครับ
อ่า ได้ครับผม ครับ อ่า โอเคครับผม ก็จบ ตัด <chuckles> ผมตัดการสนทนาเองนะครับ เพราะว่า อ่า คือว่าถ้าแบบว่า เอ่อ ถามเขาว่า เอ่อ ต้องทำยังไงอะครับ เขาจะให้เลือกระหว่างไปส่งบริษัทกับ เอ่อ รับจบไว้เองนะครับ ผมก็เมื่อกี้ <chuckles> เมื่อกี้ผมตัดการสนทนาก็คือว่าเดี๋ยวผมรับไว้เองนะครับผม ทำให้ เอ่อ เจ้าหน้าที่เขาไม่มีอะไรจะพูดต่อนะฮะ แล้วก็น่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ ซี เอส มือใหม่ด้วยนะครับผม ก็ไม่เป็นไรนะครับ อืม โอเคครับ เขาแก้ไขให้เรียบร้อยแล้วครับ ถ้าเรารับจบไว้เองจะเห็นไหมครับ ราคาแม้ว่าตัวสินค้าหรือว่าการขนส่งมันจะ ร้อยยี่สิบ สองร้อย หรือว่า อ่า จะต่ำขนาดไหนนะครับ หรือว่าค่าขนส่ง ยี่สิบหก บาท เอ่อ <chuckles> ไม่มีหรอก ยี่สิบหก เออ ห้าสิบห้า บาท หรือว่า อ่า หกสิบสอง บาท อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คือเขาจะปรับให้เหลือเข้าเครดิตเรา เจ็ดสิบห้า บาทนะครับผม นะ ก็กดเข้าไปเลย นี่ นี่คือ อ่า ทำตามขั้นตอนที่ถูกต้องนั่นคือติดต่อ ซี เอส แล้วก็รอเวลานะครับ แล้วก็ยืนยันว่า อ่า ติดต่อลูกค้าไม่ได้จริงๆนะครับ แต่ว่า อ่า เจ็ดสิบห้า บาทก็ต้องมาลบภาษีอีกนะครับ เหมือนเดิมนะครับ สิบเจ็ดจุดห้าห้า เหมือนกันนะครับ ไหนจะเห็นไหมครับผม ไอ้นี่คือราคาสินค้า อ่า นี่คือเครดิต อ่า ตัวงานนะครับ แล้วก็ตัวนี้แก้ไขก็คือเขาจะโอนเงิน อ่า เพิ่มมาให้ครบ เจ็ดสิบห้า บาทนะครับ แล้วก็มาหัก สิบเจ็ดจุดห้าห้า อีกครั้งหนึ่งนะครับผม โอเคครับ น่าจะจบแค่นี้แหละ นานๆจะเจอทีก็มาบ่นแล้วพูดคุยกันหน่อยนะฮะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคราวหน้านะครับ ถ้ามีเรื่อง <chuckles> ให้แชร์ประสบการณ์นะครับผม ก็ถือว่า อ่า ค่า ค่าสินค้า สี่สิบ นะครับ เราได้มา เจ็ดสิบห้า ลบไปอีกประมาณ เจ็ด บาทถึง แปด บาทนะครับ ก็ได้กำไรมานิดหน่อยนะครับ <chuckles> ได้กำไรมา สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ สามสิบ กว่าบาท สามสิบ กว่าบาทนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ครับผม บ๊ายบายครับ